แผ่นดินสยามงามประเทศว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาวิเคราะห์เหตุการณ์นะคะ หมีกุ๊กกิ้งก็ได้เข้าไปดูข่าว นักร้องคนนั้นที่หมีกุ๊กกิ้งพูดถึงก็คือลิเซ่นะคะ ซึ่งหมีกุ๊กกิ้งก็ไม่ได้ชอบเขาเนาะเขาก็เป็นคนไทยนี่แหละ แต่หมีกุ๊กกิ้งมองว่าเขาความสามารถของเขาอ่ะมันก็ มันไม่ใช่แนวที่หมีกุ๊กกิ้งชอบหมีกุ๊กกิ้งจะชอบแนวแบบอื่นมันก็เลยไม่ได้ชอบเขาแล้วก็มีวิจารณ์เขาบ้างอะไรบ้าง แต่ทีนี้ก็มาเห็นว่ามีคนก็เริ่มวิจารณ์เขามากขึ้นหรือเกลียดเขาเนาะซึ่งสามารถจะทำให้เขาไปฆ่าตัวตาย หรือมีเหตุการณ์ประเภทว่าไปว่านักร้องมากๆ แล้วไปทำให้เขาฆ่าตัวตาย มันมีจริงหรือถ้ามีจริงเนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปทำกับเขานะคะ จนเขาต้องไปฆ่าตัวตายหรืออะไรแบบเนี้ย ก็เลยมองว่า เขาอยากจะแสดงออกอย่างนี้ก็ให้เขาแสดงออกเนาะมีกุ๊กกิ้งก็คงไม่ไปวิจารณ์เขา เพราะมีกุ๊กกิ้งก็ไม่อยากเห็นเขาเห็นใครฆ่าตัวตายเนาะมองว่าเขาอยากจะแสดงออกอะไรก็ปล่อยเขาดีกว่าค่ะ ถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนั้นจริงก็คือมีเหตุการณ์ว่าเขาต้องฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเนาะก็มองว่าหมีกุ๊กกิ้งก็คงจะถ้าไม่ชอบก็คงจะไม่ไปดูไม่ไปวิจารณ์ ถ้าไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปเสพไม่ต้องไปดู เราไม่ต้องไปวิจารณ์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปวิจารณ์มากๆแล้วเขาถึงขั้นฆ่าตัวตายอะไรแบบเนี้ยมีกุ๊กกิ้งก็ไม่ได้ต้องการหรือมีเจตนาแบบนั้น เพียงแต่แสดงออกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้ามันมีผลว่าทำให้เขาต้องฆ่าตัวตายหรือเหมือนนักร้องบางคนซึ่งมีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะว่าถึงขั้นไปฆ่าตัวตายอะไรแบบเนี้ยมีกุ๊กกิ้งก็มองว่าก็อาจจะไม่ไปดู แล้วก็ไม่ไปวิจารณ์เพราะเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดู แล้วเราจะได้ไม่ต้องวิจารณ์ เพราะว่าถ้าวิจารณ์แล้วมันทำให้เขาต้องถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดี ก็เลยมองว่าคงไม่ดูแล้วก็ไม่แล้วก็อาจจะไม่ไปวิจารณ์เขา แล้วก็มองว่าคนอื่นๆก็ไม่ต้องไปขับไล่สายส่งเขาหรือไปวิจารณ์จนเขาต้องฆ่าตัวตายอะค่ะ ก็ปล่อยเขาเหอะเขาอยากแสดงออกอะไรก็ปล่อยเขาไปอะค่ะ
คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จบคลิปลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย